เพื่อนเพื่อนมาหา
แสดงว่ามันลมอยู่เนอะบางมันจุ่มลงจุ่มลง
มึงไปจุ่ม
ดำนาค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs>
บักตัดบักตัด
เจ้าอย่าเล่น
สองสาม
ตานี่แหละที่
เอ็ดสองมัน
เพื่อนเพื่อนมาหาเอาสร้างกับเสือมาซอย
บ่รับเลย
ฟ้าผู้ต้อนรับ
มันนู่นนี่
ได้ลงไปเหรอ
จอมจอมจะบาดกันนะมันรถรับสายเลย
เออ
จ้องเป็นมองกันที่ก็พอมัน
บ่ว่าก็มาหมู่นี้
คือเป้งใส่ได้อีก
เต็มก็ได้เห็นหน้าเขาบอกให้หุ่น โกตาลหุ่น
เออ
ปาด
อันนั้นโกตาลกับงานของเฮานั่นก็แม่นนั่น
หน้าบ่แม่น น้อยๆนี่เนาะเฮ้ย อืม
หน้าหลายปานนี่โอ้ย
หน้าหลายปานนี้บ่ขี้คร้านเฮ็ดนะ
อันนี่แหละเรามาอยู่น้ำ
แค่ที่ถือเบียร์ไปให้มันกินน้ำมีไรก็ได้
ตอนเรามาอยู่น้ำนี่แหละได้งานงานนี่แหละนี่ได้ซื้อน้ำตะเหลียว
ปาดข้าวกากบักงาม
เบิ่งอีตาไลเฮาถือคือเหรอวะ
แม่นแม่นทำไฟมันบ่นะ
ตามมาด
เออหือ
พอมันมาดำอันหน้านี่
เราจามอยู่พุ่น
มาดำนาค่ะ เพื่อนเพื่อนมาช่วยดำนาเร็
อันนี้มานั่งเบิ่ง
วๆ
แปลกามาแต่ไสคืองามแท้
คือเป็นตาดินลมแท้เดี๋ยวนี้
พวกก็จะเป็นเฮ็ดหน้าดีค่ะ
เออ
ค่ะหมูอยู่
เนาะ
เบิ่งแหน่
ทกสแม่จ่าอันหมูเขาคุกเม็ดแดงๆแหมเม็ดสีแดงๆแหม
อืม อืม
อ๋อ
ไอ้สอบละ
โอ้ยอีแต่มันอยากดำหน้า
หก หกร้อยห้า
แม่น
เออเพิ่นอยากดำอยู่
สิบ
คนดำเปลี่ยนอยู่
มีห้าโอ้ยกามันอ่อน
พู้นล่ะเพิ่น
กาท่านได้ใส่ปุ๋ยมันอ่อนมันน้ำท่วม
อืม
มันน้ำมันอันดีมันก็แหล่คือเก่า
อืม
กามันแล้วโพด
โอ้สู้ก็ได้เนาะ
แม่น
เอาเฮียนผู้ใดนั่น
ไปนี่
ไป
ติมีเฮียนอยู่พี่ก็มีอีกติ
อันนี้ละเฮาสิเข้าไปนี่เลย
เมียน
เฮียนหลังเนี่ย
ไปนั่งนั่นล่ะมี
ป๊าด
เออ
หลังนี้
หอดของปลาจ้ะ
น้ำกันเหมิด
โอ้โฮ
สองหลังเลยบ่
เขาเหมิด
อันนั้นคอกงัว
ป๊า
โอ
นั่นของเขาเห้มิด
อันนี้ห้องน้ำอีหยัง ก๊อกน้ำประปาสบายเลย
อืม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 
มาดามบ่ตัวนี้โอ้
มาดำ
มาดามดำหน้านะคะมื้อนี้มาดามมาดำหน้าค่ะ
มาดาม
หัวซะเถอะ
ไป
พามาดามมาดำนา
ไปตั้งไว้ข้างๆนั่นไป ว่าเรานี่เราก็สิทำ
อืม
ให้มันดำเนี่ยมันอยากดำมาคักเว้นมันข้าวเดียวมันได้หมดแล้วน่ะนะ
โอ้ยซึกว่าดำเบิ่งนั่นให้มันแล้วสิพากัน
เออดำเบิ่ง
อันนี้ฉัน
ไปใหญ่
นั่นแหม่นั่นแหม่
ไปย้อนงานนั่น
ฮะ
บ่บ่บ่
มันสิแล้ว
ไปกินเบียร์
มันสิบ่ได้มาดำอีก อืม
ไอ้ขี้ใบ
อยู่นี่คือมีแต่ผู้เสียสูง
อืม
เออเขาลงไปบ่ลงไปเบิ่งน้ำพุ่นบ่
รถกันนี่มาตลอด
น้ำไหลหนทาง
มันสิว่าจั่งใดบ่สองตัวนี่
สองสาม สองสาม เอามาตะโคราชพุ่นตัวนี้
ติ
เป็นสีนี่เอง สีง่วงก็บ่ได้เอาเขาออกคอก ปีนี้จะมันยากอีหยัง
ยากไปบุญบั้งไฟ <chuckles>
คือน้ำทางตรงเลยน้ำทางนี้มันคือสีดำ น้ำพัดน้ำ
ไล่มีแค่บวกนี่ก็บวกนั่นก็บวกนั่น
อืม
ก็บ่ได้เลี้ยวง่ายดอกมัน เรื่อยๆมันมันมันอันนี้หญ้า
อือๆ
หน้าพุ่นนั่น แปดไร่พุ่นนี่นั่นอันที่ดำนั่น
มีนามีเรือนอยู่ซุนาติ
น้ำท่วมปวดปวดเนาะ
อือ
ดำไว้น้ำท่วมแม้ว่าท่านแล้วแม่อีกมือนึงก็แล้วตัว
เออ โอ๊ย หล้าแล่นมาแต่ไสวะ ฮะ งัวน้อย แล่นพะว้อพะว้อมาว่าหั้นลืมถ่าย
ไปนั่งที่ไหนนี่แหม่
เบิ่งบักนาวแหน่พี่น้องของตื้อ
ไล่ เรียกวาง
โอ๊ย ไง พี่น้องบักนาวบักนาว
กับบักฮวงนี่อัน
นาวคักบักนาว
บ่แม่นบ่แม่นบักนาวพ่วงเด้นี่
ดกได้ดกดี
บักนาวธรรมดา
โอ๊ย บักหล้าแล่นมาแต่ไสวะ
แต่ว่ามันโดก
ฮะ เออ เฮ็ดหยังน้อบาดนี้น้อ
ต้อยบักกอกค่ะต้อยบักกอก
โอ้
ต้อยบักกอก มาค่ะเพื่อนๆต้อยบักกอกใส่
บักกอกอยู่นาบักนานี่ก็มีหมดซุแนว
ตำบักหุ่ง
บักพริกบักไผ่
ต้อยบักกอกตำบักหุ่งค่ะ
บักนาว มีหมดซุอย่างซุแนว โอ๊ย
ไข่มันพันเขียวใหญ่
ต้นบักม่วงอิหยังแหน่เกาะ
อันนี้บักม่วงป้าบักม่วงแก้วขมิ้นบักม่วง มันทวาย
เออ เอา เอาเขียวใหญ่กับ
เขียวใหญ่กับ ใบโบกมาใส่
เออ ต้นเดียวกันว่าซั่นเถาะ
สามฤดูมาใส่ต้นเดียวกันค่ะ
อืม